การปอกสับปะรดของประจวบนะครับ เพราะว่า ของประจวบนี้ตามันลึกไม่เหมือนของเหนือนะครับ ของเหนือนี่มันตาตื้น วิธีปอกนะครับ เอาไม้เสียบตูดเลยครับ จูบเออไม้เสียบจุดตูด เออ เสร็จแล้วเราก็มาตัดหัวทิ้งก่อนนะครับ หัวทิ้งก่อน ของประจวบข้างในจะสีเหลืองน้ำผึ้งนะครับ อันนั้นเราก็ วิธีปอกเราก็เอาคว่ำลงนี้แล้วก็ปอก สังเกตไหมครับ ขนาดเราปอกหนาขนาดนี้นะครับ ตามันยังฝังอยู่เลยนะครับ เนี่ย ตายังฝังอยู่เลย อันนี้ สับปะรดมาจาก ทางใต้ ตาลึก มันต้องทำวิธี ปอกสองรอบถึงจะได้กิน ไม่เหมือนสับปะรด ทางเหนือ ทางเหนือปอกรอบเดียวก็ได้กินละ ทีนี้เราจะมาแคะ ตามัน เราจะมาใช้ มีดเล็กนะครับ ในการ คว้านตาออกนะครับ เราจะไล่ไปตามเฉลียงอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะ ตัด เฉลียงไปหา ในลักษณะนี้ นี่ก็เหมือนกันครับ มันจะกินยากหน่อย แต่ก็อร่อยดี เราจะนอนใบใบมีดประมาณหกสิบองศา เลาะไปตามตานี้ เสร็จแล้วเราก็หกสิบองศาคว่ำ คว่ำใบมีด เสร็จเรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็มาตัดตรงหัวทิ้ง ที่กินไม่ได้ เห็นไหมครับ น่ากินไหม สีเหลืองทองด้วย รสน้ำผึ้ง ตัดกลีบครับ ตัดกลีบ เราก็จะตัดกลีบแบบนี้ นี่นะครับ ออกมาทีละกลีบแล้วนะครับ น่ากินไหมครับ นี่ตัดกลีบเป็นแบบนี้ ดูมันง่ายดีนะ ฝึกทำแป๊บเดียวก็เป็นละ นี่ไส้มันกรอบ เวลาเราตัดเอามีดเข้าฝังแล้วเรางัดมีดคมมีดหน่อยปั๊บ มันจะจะออกจากแกน นี่มันจะออกจากแกนพอดีเลย ตรงนี้มัน ต้องตัดละ นี่ โอเคไหมครับ